สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทาย ดวงนะคะ ในเดือนมกราคม 2566 ของคนที่เกิดทั้ง 12 ราศีนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยนะคะ ราศีแรกได้แก่ราศีเมษนะคะ ในเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานเดือนนี้ ดูแล้วดีมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีอีกช่วงหนึ่งของชาวราศีเมษนะคะ ที่จะได้แสดงฝีมือในการทำงานนะคะ แล้วก็จะมีทีมร่วมงานที่ดี ช่วยกันทำงานนะคะ งานก็สำเร็จได้ด้วยดี สำหรับคนที่ตกงานเนี่ยว่างงานอยู่นะคะอาจารย์ดูแล้วก็มีแนวโน้มนะคะ ที่จะได้รับข่าวดีในโอกาสใกล้ๆนี้นะคะ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินปีนี้อ๋อไม่ใช่ เรื่องการเงินเดือนนี้นะคะ ดูแล้วจะมีปัญหาในช่วงต้นเดือนหน่อยนะคะ จะมีเรื่องของสิ่งที่เราอยากได้อยากซื้ออะค่ะ เหมือนกับว่าทำอะไรตามใจตัวเองซะส่วนมากไปสักนิดหนึ่ง บางอย่างใจร้อนไปตัดสินใจซื้ออะไรอย่างรวดเร็วทำให้บางทีเงินเกิดความขัดสนขึ้นได้เหมือนกันนะคะ อาจารย์ก็ขอให้ ระมัดระวังนะคะ อย่าใช้เงินตามอารมณ์เนาะ จ้ะ ต่อไปเรื่องความรักนะคะของชาวราศีเมษ ความรักเดือนนี้ จะมีช่วง เวลาที่ดีๆให้แก่กันเหมือนกันเนาะ แต่ว่ายังมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าคนรักของเราอะค่ะ ยังมีสิ่งที่ไม่ค่อยถูกใจเราสักเท่าไหร่ อยากให้เขาปรับปรุงอย่างนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะต้องหันหน้ามาคุยกันนะคะ แล้วก็ คุยกันด้วยเหตุผลว่าเราต้องการอะไรนะคะ อยากให้เขาปรับปรุงเรื่องอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เดือนนี้เพียงแต่ว่าเราจะ รู้สึกไม่ค่อยพอใจในบางเรื่องที่คนรักของคุณ ทำแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปในเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพ เดือนนี้ดูแล้ว ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ความเครียดนะคะ แล้วก็ การใช้สายตาที่อยู่หน้าจอคอมนานๆ หน้าจอมือถือนานๆนะคะ แต่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงอะไรเนาะ ค่ะ จบแล้วค่ะ ชาวราศีเมษ